อวสานสายขู่แม่บอกถ้าดื้อจะไม่รักเจอลูกชาย4 ขวบตอบกลับประโยคเดียวแม่ยอมยกธงขาวคนแห่ยกย่องความฉลาดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูประเด็นในโลกออนไลน์ของจีนค่ะหลังจากที่มีชาวเน็ตคนหนึ่งแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะโดยบอกว่าตอนที่เขาไปซูเปอร์มาร์เก็ตเขาบังเอิญพบกับเด็กชายอายุประมาณ4 ขวบค่ะซึ่งเด็กคนนั้นกำลังจะขอให้แม่ซื้อมันฝรั่งแผ่นทอด1ถุงให้กับเขานะคะอย่างไรก็ตามค่ะผู้เป็นแม่ไม่อยากให้ทานเนื่องจากเหตุผลเรื่องสุขภาพและโภชนาการนะคะและเมื่อคุณแม่เห็นลูกยังเอาแต่อ้อนถามอยู่เรื่อยๆซึ่งก็ทำให้แม่เริ่มโกรธและพูดว่าถ้าลูกยังดื้ออยู่แบบนี้แม่จะไม่รักอีกต่อไปค่ะซึ่งผู้โพสต์บอกนะคะว่าในตอนที่เขาได้ยินคำขู่ของคุณแม่คนนี้เขาคิดว่าเด็กชายคงจะยอมหยุดดื้อดึงที่จะซื้อขนมห่อนั้นค่ะและเขาก็คิดว่าเด็กชายจะเปลี่ยนมาเชื่อฟังคำบอกของคุณแม่นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะคำพูดถัดมาของเด็กชายกลับทำให้ทุกคนที่ได้ยินหลุดยิ้มออกมานะคะเด็กชายบอกว่าไม่เป็นไรลูกรักแม่ไม่ว่าแม่จะรักลูกหรือไม่ก็ตามลูกก็จะรักแม่ตลอดไป เมื่อเด็กชายพูดจบผู้เป็นแม่เองก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเช่นกันค่ะเธอหันไปที่ชั้นวางของและหยิบมันฝรั่งแผ่นทอดหลายห่อลงรถเข็นช้อปปิ้งทันทีค่ะซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้ถูกแชร์บนโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะก็ได้รับยอดไลค์และคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวชาวเน็ตหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเด็กชายที่ฉลาดและมี EQ สูงค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหลายคนยังเตือนคุณแม่นะคะว่าอย่าใช้ถ้อยคำขู่แบบนี้กับลูกค่ะเพราะอันที่จริงนี่เป็นหนึ่งในคำพูดที่เด็กๆได้ยินแล้วจะรู้สึกกลัวและวิตกกังวลมากที่สุดเลยนะคะเพราะพวกเขามักจะโหยหาความรักและการสนับสนุนจากพ่อแม่เสมอค่ะหากผู้ปกครองใช้คำพูดแบบนี้เพื่อข่มขู่ลูกๆนะคะอาจจะทำให้พวกเขารู้สึกถูกทอดทิ้งและไม่ได้รับความรักก็ได้ค่ะซึ่งมันจะส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่และลูกด้วยค่ะนอกจากประโยคนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการศึกษายังระบุถึง4ประโยคจากผู้ปกครองที่ส่งผลเสียต่อลูกๆด้วยค่ะคือเด็กไม่เข้าใจหรอกประโยคถัดมานะคะคือคำว่าดูลูกของคนอื่นสิประโยคถัดมาค่ะลูกต้องฟังเพราะเราคือพ่อแม่ของลูกประโยคถัดมานะคะบอกว่าทำไมลูกทำไม่ได้ล่ะแล้วพ่อแม่จะวางใจได้อย่างไรโปรดจำไว้นะคะในกระบวนการการสื่อสารกับเด็กค่ะผู้ปกครองต้องหลีกเลี่ยงการพูดสิ่งที่เป็นลบนะคะและก็ควรเคารพบุคลิกภาพและกระบวนการพัฒนาของเด็กด้วยค่ะผู้ปกครองต้องให้การสนับสนุนและให้กำลังใจอย่างเต็มที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นและความคาดหวังของเราด้วยคำพูดเชิงบวกและอ่อนโยนต่อพวกเขามากขึ้นด้วยวิธีนี้นะคะเด็กๆจะรู้สึกถึงความเคารพความเข้าใจพวกเขาจะมีกำลังใจและพัฒนาความมั่นใจได้ด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ